เต้ยลา
ฝากทายน้ำเนี่ย
เอาไปยัง
เอา ผมโทรศัพท์มานำเถอะเอา
วิถียูทูบเบอร์จ้ะ ว้ายโป อาณาจารย์
อ่าง่วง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 
บายบายครับ
<laughs> สุดแต่ล่าเฮาเด้อนี่สุดแต่ล่าเฮาจริง
ครับ จริงจัง
เขาสิเห็นมาหลาเป็นคนเรียบร้อยหลาอยากอ้ายคนเขาสิมาหลาเป็นคนเรียบ
อืม
เรียงบาท
หอม
ครับเสีย
โอ
ดอก้ลำดวนฉันให้กัน
ยเนาะ
เออ
หนึ่ง
อากาศแบบนี้บ่ได้เลยน้องสาว
แน่แมวเกลือไปไงเนี่ย อยู่บันไดทางพุ่นสีชมพู
นี่ม เป็นจังไดบัดเนี่ยน้ำเว้นภาคสนามบักหลาย
กูบอกแล้วมึงสมองหนึ่งกับมาแล้วกูว่านี่ มันเรื่องของกู หอมดอก
ลงขี้ตามเลยอยู่
คิดถึงแฟน
เออ
อุ้ย
เอาให้มันจบทอน
ลงขี้ตามเลยอยู่ โอ้ยเนาะ ฝ่าวนอนฝ่าวนอนกลับไป
เมื่อนี้เขาบ่เยอะว่ะ
ภาคสนามเอานักข่าวสาวดาวรุ่งนี่ มาได้
อีบอยจะเป็นแอดมินเหรอ
ต้องมีเพื่อนอยู่หน้าปก
อ่ะ
เขาจะสิบเจ็ดนี่เพื่อนกับสีปังครับก็นี่แล้วนี่
โอ้ย
เขาจะสิบเจ็ดนี่
เขาอีสั่งเป็นประเทศ Thank you very much.
เบบี้
อุ้ย
แต่แต่นี้อยู่สาวน้อยเพียงเพียงนี่หัวกระไดเป็นวันนี้
ปะเจือ มาอีกแล้วมา
พวงที่สอง หัวกระได
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ปาด
บ่เคยได้อย่างเทีย
บ่เคยได้จักเทื่อ
อันนี้เพียงผิดพวงที่สุดพวงที่สองเอ้ยแล้วก็ว่าเรียกว่าฝากไปให้ทิดบ่อยในเด้อว่าซั่นให้แล้วสู้ๆให้แล้วตั้งใจ
เออ ก็เป็นพิตตี้เนี่ยน้องสาว
คนใหม่ได้มันบ่นี่
นี่
บ่เคยได้
เอา มันถือทางบ่นั่น
มันมานปังๆเฮงๆตลอด ตั้งใจทำงานขอให้เป็นคนดีบอกได้ใส่ฟังเท่านั้นล่ะ
ครับส่ง
บ่ได้ขอหยังหลาย
แล้วบ่ดื้อ
เออ
อีหลีหนูบ่บ่แม่นผู้ดื้อคนดื้อ
ดีใจด้วยนะครับ
เออ
คันบ่อัน นั่นแน่
พี่เพชรพลอย
สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้ทำไมหน้าเขียวอยู่บนเวที
ไฟดับแล้วไฟไฟอยู่ข้างหน้าก็สีเขียวปีเลย
เออไฟสีเขียว
ไฟสีเขียวเปิดใส่หน้าเลย ก็เลยเขียวไปเลย ดีนะไม่ใส่ชุดสีเขียว
หน้าเขียวหนึ่งวันครับ
เขาถามว่าทำไมหน้าเขียว
มันเป็นไฟสีเขียวหรือเปล่า ไม่สมฉายาเลยนะ
เดี๋ยวมันก็สมอยู่เดี๋ยวบางวันไง
เอาบางวันใช่ไหม อ๋อหลีกทางหน่อยครับครับผม
พ่ออะไรน้อยมั้งเนี่ย เรียกฟันเอาเลขทำไมบ่เรียกตัวเก่า
อันนี้น้องฟิล์มนะครับป้าน้องฟิล์มคือโศกคือหมานแท้เนาะมื้อนี้ แม่แม่คิดถึงนะครับแม่แม่คงสิคิดฮอดหลาย เออ เหลืออีกสี่นาที
มาได้มันได้มันครบ
คันได้ท้ายแล้วก็ต้องท้ายมันครบ จะ
เอ้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับไอ้ นี่วิถียูทูบเบอร์
ป้าคือว่าเปลี่ยนชุดมามือไหนวะ
<laughs>
คือว่าพากันเป่าว่ามือไหน
มันได้กดแล้วไอ้มันต้องให้ครบ
เห็นเราบ่เห็นเราบ่นี่
เออ
มาเลยกูจักกันก็คอยอยู่
ลบทางนะครับผม
จักอยู่แต่ว่าไปกินขี้อยู่สวนผลแล้ว
มาได้เมื่อนี่ เมื่อนี่เมื่อนี่คือหมานใช่
มันสิออกแปดหกห้า
อันนี้สุดใหญ่มาก
เอาสลับกล้องคอยอยู่
ดารา
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องั
คร บ
ขวัญน้อง
อาจู
อาจูลำพูน Official นะครับ
โอ้ไอ้สร้างเขากับว่าธรรมดาก็บ่เนี่ย
สวัสดี สวัสดีพระเอกแซมครับ
ป๊าด หน้าเพิ่นผมมักหน้าเพิ่นเลยล่ะครับหน้าเพิ่นเป๊ะมากเลยบ่เคยเหนียวเลย
ดีใจ ว่ามีการเยอะเนาะ
ครับเมน
เมียนอีหลีบ่
เป๊ะ หน้าสวยมากท่านเคยเห็นอันพี่สร้างเวอร์ชันเหนืออยู่
นี่ดี
โอ้ ปัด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 
สัน คอยสัน
ไอ้ใส่ร่องพื้นนี่ยังครับ
สีจันทร์
โยว่ะ
น้องผืนสีจันทร์บี้สี
เอา แล้วล่าทิพย์ยังไปทางไหนโอ้ย
ไม่ได้รับบทเป็นผู้ครอง
พอหลอดเสียเอาอีหลีได้อพอหลอด
มือต่อไป คือสิ่งที่ผมมาคล้อง
กล้องผู้ใดดิ
ไม่ได้รับบทเป็นผู้ครองดิ
ครับ
เอาลบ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 
ขอโทษครับขอโทษ
เอาขึ้นมายืนเลี้ยงกันเนี้ยพี่
พี่ช้าง
ยืนเลี้ยงกันสะก่อนเนี่ยเอามา
นี่เด็กเขาเฟรมเนี่ยเขาเฟรมเนี่ยนี่
มายืนให้เขาเฟียมสะก่อนเนี่ยเอ
โอ้ย
อ เห็นมาเห็นเฮงกันดีใจน้ำน้องให้เฮงปังๆกันแบบนี้ทุกๆคนเด้อนี่
มันมาทุกวันนะจ๊ะปัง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 
มันมาทุกๆวันให้เฮงๆปังๆเอาขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณพร้อมกันขอบคุณพร้อมกันครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแบบนี้
ย่อย่อลง
เออ
เอาไม่ไหวไม่
อ่า
พร้อมกันย่อย่อสามสี่ขอบ
ขอบคุณค่ะ เอ อ
โอ้
เป็นตะเฮ็ดไห้อยู่ดอกพี่น้องเป็นตะเฮ็ดไห้อยู่ขอบคุณงามงามไหวงามงาม
ย ปวดเอว สุด สีแตก
แม่บ้านเด้อแม่บ้านแม่บ้าน
ดีอกดีใจน้ำพุล่ะ
สิโปออกแล้ว
แม่บ้านเด้อ
วิทย์นีแล้วแม่เอ้ยวิทย์นีแล้ว
ดีแล้ววิทย์ดีแล้ว
อันนี้กล้องนาราทิพย์นะครับ
มั่นใจตัววิทย์น่ะ
บ่วิทย์จากนี้นี่
ฝากให้อ้ายเพิ่นถือให้
วิทย์จากนี้สิไปใช้ตัวนะ
อ่า โอ้ยยัง
อืม
เนี่ย
มีเรื่อยๆมาเรื่อยๆมีเรื่อยๆมา
เดี๋ยวอยู่เป็นบ่เดี๋ยวอยู่
ดีใจน้ำน้องครับ
เรื่อยๆ
เออ
น้องกลับมาแล้ว
ไปเก็บของกันเถอะ
เอาเอาไปเก็บของ
ครับผม
ดีอกดีใจ
ไปเฮาครับ
บ่ทันพ่ออยู่เลยดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปย่างกลับเต้นเฮา
ไปเต้นเฮา
บ้าสาร
ไปค่ะไปค่ะ
โอ้อนุรักษ์ว่าว่าอยู่ ก็ไม่ได้อยู่สุรินทร์
ใส่เอวใส่เอว
ใส่เอวมาก
ใส่เอว
ไปสอบเต้น
เจ็ดแล้วเหลืออีกหนึ่งนาที
เจ็ดแล้วบ่หกอยู่
เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนนะ
เพิ่นหมันครับเพิ่นหมัน
อ้าวลบลบลบ
อย่านะ
<laughs> ตำไปเลยใครไม่หลบตำไปเลย
เกม
เราก็ได้รูปครับพี่น้องครับพี่น้องอาจจะเห็นว่าตัวจริงเราก็ได้รูปแล้วครับนะ
อ้ายอันผู้ใดนี่ก็เป็นตาหักเลย
เอากับนี่แหละตัวจริงเสียงสด
ตัวจริงรอพออีหลีพอตัวจริงรอได้ไหม
ตัวจริงเราได้
อีหลี
อ้าว
โอ้ยเนาะ สรุปสีไทยเอ้าทึก
เดี๋ยวเดี๋ยวตามันไหลสดเลยตอนมันแนบ สด
เพิ่งเรียนมาก่อนเมื่อกี้จะไล่ฉันเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้นี่
บอกให้เราเนี่ยเมีย
ไปเห็นโสดอยู่
หานาที
คนโสดหายากใจ
ไปเต้นมาเนี่ย
ไป
ป้าครับป้า
มาไม่บอกกล้องเร็ว เอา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 แลนมาเลย
แปดแล้วนั่น
อ้าวแต่ละที่ละครับจบคลิปเพียงนี้
เต้าปีมีคนถามหาหลายมือวันนี้มีคนถามหาหนูเยอะมาก ผมเลยถามอาการ
สวัสดีครับ
ผมไหลสด